ครัวหอมกรุ่นพาทำราดหน้าผงกะหรี่จ้า ส่วนผสมนะคะก็จะมีหอมหัวใหญ่หั่นเป็นรูปเต๋าแล้วก็แครอทหั่นรูปเต๋านะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ลงผัดก่อนนะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้กลิ่นหอมแล้วก็หอมหัวใหญ่จะมีลักษณะสีใสขึ้นมานะคะ เหมือนในรูปเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เอาหมูสับเข้าไปลงผัดนะคะ ลงกระทะผัด ผัดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราเอาหมูลงผัดแล้ว ก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปผัด เพราะว่าเราทำราดหน้าผงกะหรี่นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของผงกะหรี่ ผงกะหรี่เราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำซุปที่เราทำไว้ค่ะ ถ้ามันแห้งเราก็ตักน้ำซุปใส่ได้เลยนะคะ คุเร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 ไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ คนจนกว่าหมูจะสุกนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่แครอทที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักน้ำซุปใส่ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ นี่เทใส่เลยจ้า พ่อบ้านเขาเทใส่เลย หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ ทำไม่ยากแล้วก็เป็นเมนูที่เด็กๆชอบมาก วันนี้อะค่ะ พอดีว่าอ่ามีผงกะหรี่เป็นแบบชนิดก้อนของ ของอ่าเกาหลีอะค่ะ ก็เลยเอามาใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ พอเราใส่น้ำซุปไปแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อกี้เราใส่สามเกลือลงไปด้วยนะคะ ก็จะคนไปเรื่อยๆ นี่เลยจ้ะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลย ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงหน้าเตานะคะ กลิ่นหอมมากๆ คนให้เขาเข้ากันนะคะปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะคะ ก็จะใส่ผงฟ้าไทยไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ การใส่ปรุงรสนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ว่าเราจะใส่แบบไหน ใส่เท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ที่ใส่ไปคือผงกะหรี่นะคะ ใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งซองนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันยังไม่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ รสชาติยังไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็ปรุงเพิ่มได้นะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ ในระหว่างนี้ก็รอให้เขาเดือดไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่ผงกะหรี่ไปอีกหนึ่งซอง เพราะว่าสีมันยังไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เป็นซองที่สี่แล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ทำในปริมาณที่เยอะใช้หมูสับ หนึ่งกิโลกรัมเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แครอท สองหัว หอมหัวใหญ่ ห้า หัวนะคะ ไม่ได้ชั่งนะคะว่าใช้กี่กรัมนะคะ ก็กะปริมาณเอานะคะ เอาที่เราชอบ อ่า นี่เห็นไหมคะ เราก็จะปรุงไปเรื่อยๆ เติมผงฟ้าไทยไปนิดนึง เอารสชาติที่เราต้องการได้เลยนะคะ คนให้เข้ากัน อ่า ชิมดูนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วเราก็ เติม อันนี้คือ ซอสหอยนางรมนะคะ วิดีโอจะไวหน่อยนะคะเพื่อนๆ เติมซอสหอยนางรมไปเรียบร้อยแล้วก็คนนะคะ ชิมอีกรอบนึง พ่อบ้านเขาจะพิถีพิถันในการทำหน่อยนะคะ เติมน้ำซุปไปนิดนึงค่ะ ใส่ตัว ผงแกงกะหรี่ของของเกาหลีอะค่ะไปสองก้อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น แป้งข้าวโพดที่เราผสมน้ำไว้นะคะ เพื่อให้น้ำมันข้นนิดนึงเราก็จะเอาแป้งมาผสม แป้งข้าวโพดมาผสมกับน้ำนะคะ ละลายให้เข้ากันแล้วก็เอามาเทใส่ ถ้ายังไม่ข้นเราก็สามารถเติมได้นะคะ อันนี้คือยังไม่ข้นนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจของคุณเขานะคะ ก็เลยให้ผสมแป้งข้าวโพดเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่เพิ่มเติมเข้าไป หอมมากๆเลยจ้า อ่า โอเค ได้เริ่มได้ที่แล้วจ้ะ สีสวยไหมคะ น่ารับประทานมากๆเลย เมนูในวันหยุดนะคะเพื่อนๆ วันหยุดไม่ได้ออกไปทานข้าวนอกบ้านก็ทำกันเองที่บ้าน อ่า อันนี้เรามาเพิ่มแป้งข้าวโพดที่บอกไปว่าเราผสมไว้นะคะ นี่เลยจ้า ราดหน้าผงกะหรี่จ้า
ถ้าชื่นชอบ
คลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ